เอาละครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของช่องตัวเองกันนะครับผมนี่ชื่อช่องผมชื่อว่าช่อง Jitty ใช่ไหมเหตุผลถึงทำไมถึงตั้งชื่อให้ตอนแรกอ่ะคือตั้งชื่อว่า PUL โปเนี่ยก็คือชื่อของผม ใช่ แต่เขาเนี่ยเหมือนคราวนี้ใช่ไหมแม่ผมอะเหมือนอยากให้ผมตั้งชื่อว่าจิตติปุนแต่เขาเนี่ยก็แม่ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแบบมีอาจารย์ตอนป.2ชอบเรียกผมว่า Jitty แบบนี้แม่ผมก็เลยตั้งชื่อให้เป็นจิตเป็น JITTHI นะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยเขาเนี่ย อ๋อคลิปแรกที่ผมลงในช่องผมเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะคือช่องอันนี้เลยโพรับ cover 21 กันGreen Day นะครับผมคือตั้งแต่แบบ3 ปีที่แล้วอะ แล้วก็แบบผิดปีอีก3 ปีเลย แล้วก็มาลงคลิปอีกทีนึงก็คือตอนเนี้ยเป็นช่วงที่แบบผมเริ่มแล้วผมเริ่มอะไรนะเริ่มทำพวกแบบคอนเทนต์อะไรแบบนี้แหละไม่ใช่คอนเทนต์แล้วมันแบบพวกแบบ ทำพวกแบบกิจกรรมอะ ก็คืออย่างแรกเลยช่องลาบูบู ช่องลาบูบูนะแล้วต่อไปก็ดออ่ะเริ่มเป็น Roblox แล้ว คนนี้เป็นตีกลองตีกลองรัวๆเข้าได้อยู่ดีก็เป็นรีวิวของเนี่ยล่าสุดก็คือ Hello Neighbor เล่นเราจะเป็นโจร นะครับผมนี่ผมมีผู้ติดตามประมาณ18 คนซึ่ง นี่ที่ผมทำประวัติคลิปเนี่ยเพราะว่า ผมจะฉลองคลิป <gasps> 10 sub ครับผม ตบมือครับผมว้าวว้าวว้าวที่ผมจะฉลองว่า ตัวแรกที่ผมไม่ฉลองเนี่ยแล้วเพราะว่ามันไม่มีเวลาที่ผมจะต้อง cast เกมไปเรื่อยไงใช่ผมก็เลยมาฉลองครบ10 sub เพราะจากนั้นมันก็เป็นหลักสิบไง ใช่มันก็เป็นหลักสิบ เป็น10 sub ถือว่าเป็นการฉลองนับไหมนับไหมว่าเป็นการฉลอง นะ มันก็ถือว่านับก็ได้นับก็ได้ ภาพส่วนภาพถ่ายเนี่ยผมถ่ายที่โตเกียวนะโตเกียวนะครับผม นี่ คือปกติผมจะไม่ชอบทำหน้าปกคลิปนะ หน้าปกคลิปผมจะไม่ต้องทำไม่ทำนะเพราะผมจะไม่เป็นแล้วก็ ผมจะมีคำถามให้ทุกคนด้วยคือเวลาเราจะ reaction ช่องคนอื่นอะเราจะต้องไปคอมเมนต์ช่องเขาไหมแล้วทุกคนสามารถถามแบบถามในก็ได้มานะผมกดคอมเมนต์อยู่ผมอ่านทุกอันนะครับผม นะครับอ๋ออันไหนที่ผมไม่ได้แบบกดไลค์หรือกดหัวใจให้ก็ผมก็อ่านนะแต่แค่ไม่ได้กดเฉยๆนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะไม่มีไงอ่ะนี่ ทุกคนทุกคนทุกคนเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม เห็นคลิป Hello Neighbor ไหมมา2วิวแล้วมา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 ครับพี่น้องมา2วิวแล้ว2วิวแล้วมามามา โหไม่มีใครดูคลิป EP 1เลยเหรอ Hello Neighbor เล่นสนุกมากอ่ะไม่มีใครดูเลยเหรอ โหนั่นต้อง1วิวสิ นั่นลงก่อนทำไมมาข้ามดู Hello Neighbor 2เนี่ย เนี่ยทุกคนดูอัน คลิปที่มันสุดก็เป็นทำขนมปัง DIY Squishy EP 1นี่แหละเนี่ยดู128วิวแล้วเดี๋ยวมาดูกันนี่ description ฟังนะ แค่ sub และไลค์มีเยอะๆก็รู้สึกมีความสุขแล้วครับนี่แหละความ เฮ้ย680แล้วเหรอ ถามจริง680แล้วเหรอ เอาจริงๆนะส่วนสาเหตุที่ผมจะมาทำ YouTube นี่แหละสาเหตุที่ผมจะมาทำ YouTube อ่ะ มีอยู่อย่างหนึ่ง คือผมอ่ะ เป็นคนที่แบบเอาง่าย ตอนเนี้ยผมอายุ9ขวบ ประมาณ7เดือนนี่แหละ แล้วเขาเนี่ยผมจะมาทำช่อง YouTube เพื่อให้ มีโล่แบบเป็นแบบเพราะว่าถือว่า9ขวบ7เดือนก็ถือว่าโตในระดับหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้ใช่ไหมผมเรียนอยู่ชั้นป.4 โรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์ เขาเนี่ยผมก็จะคิดได้แบบอยากจะทำเหมือนคนอื่นน่ะ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยเขาทำอย่างเช่นแตงโมชิ่งซีบิงอะไรแบบนี้แล้วก็พี่เอกอะไรแบบนี้ผมก็เลยอ่ะแล้วก็พวก Easy Boy มาทำช่อง YouTube แล้วคราวนี้ใช่ไหมพอผมทำอ่ะตอนแรกมันก็แบบผมเข้าใจแหละมันเริ่มทำไงก็เลยมีซับน้อย คราวเนี้ยมาดู short นี่ผมจะไม่ค่อยลงนะมันจะลงแต่พวกแบบโฆษณาแบบเนี้ยอ่ะแบบเนี้ย
สวัสดีครับ
แบบนั้นแหละ
นี่คือสกุชชี่ขนมปัง DIY
ใช่ครับแบบนั้น เลยครับ ต่อไปก็คอม